ครับกับสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามา อุดหนุนแล้วเข้ามาติดตามทางช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับสำหรับเช้านี้ก็นำ อ่างวดไทยลูกผสมแล้วครับ รุ่นอายุสี่เดือนไปหาหาหกเดือนครับ เอามาส่ง อ่า พี่น้องทั้ง อำเภอหยังอำเภอโนนสุวรรณเนี่ยครับ
เออแม่นแม่น
โนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ อยู่นี่ดินเป็นปลูกทุเรียนดีเลยครับนี่ครับ
เอ้ยคือเรียนแม่นวัดเจ้าหนังสือเนี่ยนั่นตามคือเรียนหน่อยขายคือ
นี่ โอ้แม่นอีหลีบนครับ ดินแดงๆเป็นปลูกทุเรียนดีครับ
ยังไง
นี่ครับงวดตัวละ สามตัวนี้ตัวละสามพันหาตัวนั้นสี่พันหาครับ เงินหมื่นหาได้งวดสี่ตัวครับพี่น้องร่วมส่งพร้อมเดินทางมาสองร้อยสิบแปดกิโลครับนี่ครับ เก็บเงินปลายทาง แบ่งกันเลี้ยงนะพ่อ พ่อซื้อพ่อพ่อ
ซื้อ
บอกมันพ่อซื้อพอราคาถามอีหลี
พอซื้อพอซื้อพอซื้อ
เออ บ่แม่นหนามาเลยครับนี่ถามพ่ออีหลีเลยครับ
อืมเออ
ให้เครดิตลูกเต้าน้ำครับพ่อ
แม่น
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
เนี่ยตังค์เนี่ยสั่งเอาอีกเลย
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ตังก่อน เออว่าจะจำเบอร์อะไรว่าจะว่าส่งหมองเก่าเนี่ยแรงว่าพี่อ่ะนี่
จำได้ นี่ครับมันกับว่าแม่นงัวขี้ไร่ขี้เล่ครับเด็กตัวแม่เหมือนครับ
งามอยู่
นี่ครับ หน่อยไงค่ากันครับแต่ว่าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ ได้ครับเนี่ยตัวนี้ก็มีตัวงามเนี่ยแหละครับ
อะไรแดงๆเนี่ยเอาไว้นี่
เนี่ยแดงแบบนี้ป่ะครับพ่อ
เออแดงนี่แหละ
ได้ได้ครับตัวนี้มันหนังหนาดีเด้
เออหาหนังหนาเป็นตะเลียงนี่
เออ เอาครับ ชมเต็มๆครับบรรยากาศเอาจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ